สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะรายการหน้าต่างสุขภาพนะคะ วันนี้ค่ะเรายังอยู่กันที่คณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ วันนี้ค่ะเรามาพูดกันถึงเรื่องราวของหลักสูตรการเรียนการสอน ในเรื่องของภาควิชาโภชนวิทยาค่ะ อาจารย์คะภาควิชานี้นะคะ อยากจะทราบว่านักศึกษาที่เรารับเนี่ยนะคะ เรารับตั้งแต่ระดับไหนบ้างคะ
นักศึกษานะคะเราภาควิชานี้เปิดสอนสามระดับเลยค่ะ
ค่ะ
ก็มีปริญญาตรีปริญญาโทนะคะแล้วก็ปริญญาเอก
อ๋อ
ปริญญาตรีเนี่ยเราเปิดสองสาขาวิชาเอกนะคะก็คือโภชนวิทยาและการกำหนดอาหาร
ค่ะ
อีกสาขาหนึ่งก็คือวิทยาศาสตร์การอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โทนี้เราก็จะเปิดเป็นวัดวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตนะคะสาธารณสุขศาสตร์สาขาวิชาเอกโภชนวิทยานะคะสำหรับปริญญาเอกนี้ก็จะเป็นสาธารณสุขศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตนะคะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สาขาวิชาโภชโภชนาการสาธารณสุขค่ะ
แต่ว่าเห็นอาจารย์บอกว่ามีเรื่องงานที่จะมาประชาสัมพันธ์ด้วย
มีการจัดงานนะคะคล้ายๆคืนสู่เหย้ามีการสังสรรค์รุ่นพี่รุ่นน้องนะคะในวันที่
ค่ะ อ๋อ
ยี่สิบห้า เมษายนนะคะ
ค่ะ
ปีนี้นะคะ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะที่คณะสาธารณสุขศาสตร์ค่ะ
ค่ะ อ๋อ
และก็ที่สำคัญคือเราก็จะมีเชิญอาจารย์คฑานะคะชินบัญชรนะคะ
โอ้สุดยอด
ค่ะมาพูดเรื่องเปิดดวงนะคะเสริมฮวงจุ้ยนะคะหนุนชีวิตให้รุ่งเรืองชีวิตในนี้ก็ศิษย์เก่าที่จบไปน่าจะเป็นชีวิตการทำงานนะคะให้รุ่งเรืองค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
น่าสนใจมากเลย
ค่ะก็ขอเชิญชวนนะคะศิษย์เก่าเราก็มีการจำหน่ายบัตรไปตามเครือข่ายนะคะนักศึกษาแต่ละระดับนะคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ก็ติดต่อที่ภาควิชาได้นะคะเบอร์ตรงคือ
ค่ะ
ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ แปด ห้า สาม เก้า นะคะ
ค่ะ
ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ แปด ห้า สาม เก้า ค่ะ
ค่ะค่ะคุณผู้ชมคะก็อย่างที่บอกไปนะคะถ้าหากว่าท่านใดที่รู้ตัวว่าเป็นศิษย์เก่านะคะก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้นะคะตามเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยหรือว่าตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างจอนี้ล่ะค่ะแล้ววันนี้ก็เช่นเคยนะคะถ้าหากว่าท่านใดสนใจที่จะเขียนจดหมายเข้ามาแนะนำรายการเรานะคะก็จะมีของที่ระลึกท้ายรายการที่จะมอบให้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเวลาหมดลงแล้วล่ะค่ะเราทั้งสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปพร้อมกันแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ